สำหรับความคืบหน้าของสองตายายนะคะ ที่บอกว่าโดนลูกสาวคนเล็กค่ะวางยานะคะ แล้วก็ฮุบสมบัติไปมูลค่าประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีเข้ามาร้องเรียนนะคะ ผ่านทางเพจสายไหมต้องรอดค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่รวมถึงหลายๆคนที่เกี่ยวข้องก็คือ พาคุณตากับคุณยายเนี่ยไปตรวจสอบเส้นผมนะคะ เพื่อที่จะหาสารเสพติด หรือว่าหาสารกล่อมประสาทนะคะ ว่ามีจริงหรือเปล่าค่ะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม ซึ่งตอนนี้ผลก็ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งก็พบว่าเส้นผมของคุณยายที่มีการนำไปตรวจนั้น พบว่ามียาที่กล่อมประสาทชนิดรุนแรงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด พาสองตายายมายังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อที่จะรับฟังค่ะ ผลการตรวจเส้นผมของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เบื้องต้นจากการตรวจสอบเส้นผมของยายนะคะ พบสารเคมีบางอย่างที่เป็นสารเสพติด ซึ่งจากการตรวจสอบย้อนหลังกลับไปค่ะ พบว่าเป็นยาที่อยู่ในช่วงที่อยู่กับลูกสาวคนเล็กพอดีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะชัดเจนนะคะ ว่าตากับยายเนี่ยถูกวางยาในช่วงเวลาที่อยู่กับลูกสาวคนเล็กค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ระบุว่าทางศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ ของรัฐบาลทำหน้าที่แจ้งผลการตรวจสอบจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรมค่ะ ให้ตายายได้รับทราบเท่านั้น ส่วนหลังจากนี้ในเรื่องของคดีเป็นเรื่องของตำรวจ โดยเส้นผมของคุณตาไม่พบสารหรือว่าวัตถุออกฤทธิ์แต่อย่างใด ส่วนผมของคุณยายนั้นนะคะ พบสารออกฤทธิ์ส่งผลต่อการกล่อมประสาทแต่ขอสงวนชื่อยาไว้ แต่เป็นยาที่วัยรุ่นชอบนำไปผสมเป็นยามึนเมาสี่คูณร้อย ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ระบุว่ายาที่ตรวจเจอเป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรง ที่มีความรุนแรงระหว่างพาราเซตามอลกับมอร์ฟีน โดยผลจากการตรวจสอบเส้นผมของทั้งสองคนนะคะ พบว่าตัวอย่างที่ได้มาจากเส้นผมของคุณตานั้นมีความยาวเพียงแค่ ห้าจุดสอง เซนติเมตร จึงทำให้ย้อนกลับไปได้เพียงประมาณ ห้า เดือนเท่านั้นนะคะ ก็คือช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็เลยไม่ได้พบตัวยาที่ผิดปกติค่ะ พบเพียงแต่ยาที่ทานตามปกติเพื่อรักษาอาการ สามถึงสี่ ตัวส่วนทางด้านของคุณยายนั้นนะคะ ความยาวของเส้นผมก็คือ สิบสามจุดเจ็ด เซนติเมตร สามารถตรวจย้อนไปได้ถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงมีการตรวจเปรียบเทียบกันในช่วงของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่กับลูกสาวคนเล็ก พบว่าทั้งสองช่วงเวลาค่ะ มียาที่คุณยายทาน รักษาอาการตามปกติเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ตัว แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมปี หกห้า นะคะ ปรากฏว่ามีสารยาถึง หกถึงเจ็ด ตัวโดยตัวที่เพิ่มมา สองถึงสาม ชนิดนะคะ พบว่าเป็นยารักษาอาการแก้ปวดชนิดรุนแรง เชื่อว่าเป็นยาที่ทานในระหว่างที่อยู่กับลูกสาวคนเล็ก ซึ่งยาตัวนี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อระบบประสาทแล้วก็ทำลายสมองค่ะ